ครับผม วันนี้ก็เดี๋ยวจะสำหรับ Photoshop นะครับ ก็จะทำภาพเก่าๆเหมือนกระดาษขาด แบบนี้นะครับ ก็ผมก็จะมีรูป อันนี้อันหนึ่งแล้วก็มีรูปกระดาษ หนึ่งอันนะครับผม ก็ วิธีก็ไม่ตายตัวนะครับ เดี๋ยวผมก็จะเริ่มทำแล้วกันนะครับ ส่วนภาพคนก็จะเป็นเหมือนสเก็ตสเก็ตแบบนี้นะครับ ก็จะลองทำดูขำๆครับ ก็ทำกันง่ายๆ ผมปิดก่อนละกัน เพื่อความรวดเร็ว คราวนี้ ก็จะเริ่มกัน ก็มี <coughs> กระดาษเก่า นะครับ หาได้จาก Google ก็ได้ครับ เสิร์ชคำว่า old paper ตรงนี้ครับ old paper เดี๋ยวมันก็ขึ้นมานะครับ คราวนี้สิ่งที่ผมจะทำต่อไปก็คือเอารูปคนนะครับ ใส่เข้าไปใน นี้เลยแล้วกันนะครับ ก็อาจจะเล็กไปจริงๆก็ ผมก็ขยายแล้วกันกดชิปด้วยนะครับ ก็ขยายเสร็จ เรียบร้อยเอ๊ะมันใหญ่ไปก็ย่อหน่อยดีกว่า นะครับผม ผมจะให้รูปคนตัวนี้เป็นสีดำขาวดำนะครับ ก็ไปที่ เขาจะทำให้เป็นเหมือน รูป sketch นะครับ ก็ไปที่ image adjustment นะครับ ผมใช้ desaturate นะครับ แล้วก็ ไปที่ไหนดีหนอ ก็จะทำให้มันเป็นลายเส้นเหมือน กับ sketch ดินสอก็จะใช้ filter sketch นะครับ แต่ก่อนอื่นนั้นก็คือผมก็จะปรับ background ให้เป็นสีขาวนะครับ เอ้ย background สีขาว foreground สีดำนะครับ ด้านหน้าสีดำ ด้านหลังสีขาวแบบนี้นะครับ แล้วไปที่ filter นะครับ แล้ว sketch นะครับ แล้วก็ graphic pen นะครับ ก็จะ apply filter graphic pen ให้กับตัว รูปภาพแบบนี้นะครับ อาจจะเยอะไปก็ปรับลงมาได้นะครับ แล้วแต่ความพอใจของ คุณว่าคุณอยากได้แบบไหน เนาะ เครื่องผมอาจจะดีเลย์ดีเลย์ช้าๆนิดนึงก็ตามสภาพครับ เครื่องเก่า ก็เครื่องถูกด้วย ก็ต่อไปครับกดโอเค ผมอยากได้แบบประมาณนี้ละ โอเคละ อ่า คราวนี้ก็ผมก็ ทดสอบโดยใส่ multiply ลงไปนะครับ ปึ๊บ อ่า ก็จะได้แบบนี้ แต่จริงๆเดี๋ยวผมเอาสีขาวออกไปเลยดีกว่านะครับ สีขาวออกไปเลย ตอนนี้มันมีแต่ขาวกับดำ ผมก็จะเอาขาวออกโดยใช้ Magic Wand นะครับ คาถาพิเศษนะครับ ผมไม่ได้ติ๊กอะไรเลยนะครับ ตรงนี้ดูนะครับ Tolerance ยี่สิบ ยี่สิบ นะครับ กดลงไปที่สีขาวครับ กด delete เลยทันที ผมจะเอาแต่สีดำ แบบนี้นะครับ แล้วแต่วิธีของคนถนัดนะครับ แล้วก็เลือก multiply ครับ ก็ค่าก็จะได้คล้ายๆกันนะครับ แล้วแต่คนชอบก็ลองปรับดูค่าอื่น ที่มันดูแล้วค่อนข้างเหมาะสมนะครับ แต่จริงๆก็ แล้วแต่ถนัดนะครับ ผมก็ใช้เป็น normal นี่แหละธรรมดานะครับ คราวนี้เดี๋ยวผมจะทำการตัดกระดาษให้เป็นรูปทรง ตอนนี้ layer กระดาษล็อกอยู่นะครับ ก็ unlock layer โดยการ double click นะครับ แล้วกดโอเคนะครับ ก็ unlock เสร็จแล้วคราวนี้เดี๋ยวผมก็จะทำโดยการ ใช้ lasso tool นะครับ ลากให้เป็นรูปทรงของกระดาษ เอาคร่าวๆก่อนละกันนะครับ เอาเป็น เดี๋ยวเอาใหม่ครับ <laughs> ว่าลากไม่ถูกใจ แบบนึงปึ๊บ ฟึบฟึบฟึบอย่างนี้กันนะครับ ขำๆแล้วกันนะครับ อ่า ตอนนี้มันเลือกบริเวณด้านในตรงนี้ของกระดาษอยู่ใช่ไหม ผมต้องการลบด้านนอกออกใช่ไหมครับ ก็ต้องทำการ invert selection โดยการกด Control Shift I นะครับ หรือว่าไปที่ select นะครับ แล้วก็ invert นะครับ เห็นไหมครับ Control Shift I ปึ๊บ กด delete ครับ delete รูปผมด้วย รูปคนด้วยนะครับ อ่า ขอบออกไปให้ขอบมันเท่ากัน นะครับผม อ่า ให้ทำให้เรียบร้อยนะครับ ก็ต่อไปก็นิดนึง ผมก็จะทำการ ตัดเอาใหม่ ตัดขอบให้มันเรียบร้อยนิดนึงนะครับ เมื่อกี้เรียบร้อย มันยังไม่สวยนะครับ ก็แล้วแต่ความชอบของ บุคคลนะครับ ให้ขอบมัน ดู ไม่ค่อยเรียบร้อยหน่อยแล้วกัน นะครับ โอเค คราวนี้ผมไปที่ layer ของรูปคนนะครับ แล้วก็ใส่มาร์กลงไปนะครับ เพื่อทำการลบตรงนี้มันจะเป็นแหลมๆขอบๆนะครับ ก็ใช้สีดำนะครับพ่นเข้าไปนะครับ ผมก็ปรับหัวบรัชให้ เหมาะสมครับ ลบลงไป ลบให้มันจางๆหน่อย ไม่ค่อยถูกใจต้องใหญ่ๆเลยครับ แล้วแต่ความถนัดอย่างนี้ ลบ นะครับ แล้วแต่ความชอบความถนัด ของคุณว่าคุณอยากได้ยังไงนะครับ อ่า คราวนี้ผมได้อย่างนี้ นะครับ เสร็จก็ นะครับ คราวนี้ก็จะทำให้กระดาษมัน ดูเก่า ขึ้นมานิดนึงก็โดยใช้ burn tool นะครับ ตัวนี้นะครับ ผมเลือกเป็น mid tone ร้อย อ่า exposure ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะปรับให้ไซส์ brush ใหญ่ขึ้นนิดนึงนะครับ แล้วก็ป้ายไปที่ตัว กระดาษนะครับ ปื๊ด burn tool มันก็จะทำให้สีเข้มขึ้นอย่างนี้ครับ ฟึบฟึบ เห็นไหมครับ สีกระดาษเข้มขึ้นเหมือนกระดาษมีรอยไหม้นะครับ ก็แล้วแต่ความชอบนะครับ ตอนนี้ผมก็ทำอยู่ใช้เวลานิดนึงนะครับในการทำให้มัน ไหม้เล็กน้อย แต่ขอบมันยังดู แล้วมันยังดูแบบ ขอบมันยังดูแบบว่า เดี๋ยวผมปรับรูปคนให้มันอ่อนลงหน่อยนะครับมันดู ชัดเกิน นะครับ อ่ะประมาณนี้แปดสิบ ห้าแล้วแปดสิบห้าแล้วกันนะครับ คราวนี้มาที่รูปกระดาษเหมือนเดิมนะครับปรับขอบให้มันเข้มขึ้นเหมือนโดนไฟไหม้แต่ขอบนี่ นะครับ ก็ทำให้สีเข้มขึ้นนิดนึงอ่ะ อ่ะอย่างนี้นะครับคราวนี้จะทำให้ขอบมันเข้มขึ้นกว่านี้ก็ได้อีกนะครับแต่เดี๋ยวผมเก็บ ขอเก็บ detail เก็บขอบของภาพก่อนนะครับตอนนี้มันเรียบร้อยเกินไปถ้าเป็นลักษณะรอยไหม้ก็จะต้องเป็นขอบแบบ ที่ เป็น เอ่อ random มากกว่านี้มี detail มากกว่านี้นะครับตอนนี้มันยังเรียบเรียบเรียบเกินไปเหมือน อะไรก็ไม่รู้จริงๆก็ไปหาพวกขอบมาตัดต่อก็ได้นะแล้วแต่ อ่าก็อันนี้ก็ทำมั่วๆไปก่อนแล้วกันนะครับอ่า ก็ ความรวดเร็วนะครับก็เผื่อจะได้เรียนรู้เทคนิคบางตัวนะครับอันนี้ไม่ชอบก็ ฟืบฟืบมีรอยเลยมาก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราลบทิ้ง ก็ได้นะครับ ก็มั่วๆก่อนนะครับก็ให้มันมี detail เยอะๆนะครับ แค่นี้ก่อน มันดูไม่ค่อยเหมือนรอยไหม้เท่าไหร่ก็ไม่เป็นไรนะครับก็จริงๆก็ต้องใช้เวลาเล็กน้อยครับ ไปนั่ง search ดูก็ได้นะครับ ผมว่าทำให้มันเสร็จ ก่อน นะครับ อุ้ย ไม่ช่วย สักครู่นะครับก็พยายามจะเก็บ detail ให้มัน ร้อยนะครับ อ่ะ ครบรอบ ขำๆไปครับ ก็ คราวนี้มันจะมีบางส่วนเกินอยู่ใช่ไหมก็ลบทิ้งไปก็ได้นะครับ หรือว่าจะยังไงก็ได้ก็ลบก็เลือกมาที่ตัว มาร์คของมันถ้าใครยังใช้ไม่เป็นก็ไปดู วิธีใช้อีกทีในวิดีโอเก่าๆนะครับคราวนี้ผมก็ไปที่กระดาษคราวนี้ก็จะย้ำลงไป ย้ำขอบให้มันเข้มขึ้นโดยใช้ burn tool ตัวนี้นะครับ ตอนนี้ผมก็เอาหัว บลัชหัวใหญ่ปาดไปก่อนนะครับ แล้วก็เอาหัวเล็กเนี่ยครับ ย้ำตามที่ขอบแน่นๆตรงนี้ ที่มันเป็นรอยไหม้ ย้ำไปจนดำเลยอย่างเงี้ย ดูให้ get ไอเดียสักเล็กน้อยครับ อ่ะ นะฮะเริ่มดำแล้วครับ แล้วแต่ความชอบนะ แบบนี้นะครับ ก็ นี่ครับก็จะดูเป็นรอยไหม้สักเล็กน้อยหนึ่งโดยใช้ burn tool คำสั่ง burn tool ครับหวังว่าคงสนุกกับรายละเอียด tutorial นี้บ้างนะครับ ถ้ามีคำถามก็ โพสต์ถามได้เลยนะครับ โอเคครับ ก็ ไปลองทำดูกันดูครับ มีคำถามก็ถามได้นะครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ